ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมา unbox สั้นๆแล้วกันเนาะเป็นมังงะหนึ่งเรื่องที่ผมสั่งมาและของมันเพิ่งมาส่งก็ช่วงนี้หายไปก็คือติดเรียนนะครับ มาเดี๋ยวมาแกะกันเลย อ่านี่ครับ หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์นั่นเองนะครับนี่เลย สวยเนาะ ผมพีไป น่าจะเกือบเดือนแล้วนะ นี่สวยมาก แล้วเราจะแกะไหมอ่ะเราก็ต้องแกะดิตามสไตล์เราแต่ว่า ผมยังไม่มีมังงะเลยนะผมเคยซื้อมาแล้วช่วงหนึ่ง ช่วงแบบว่าเมะมันมาซีซั่นแรกๆอ่ะ ช่วงแบบเล่มเล่มอะไรนะเล่มหกปะ เล่มที่เป็นที่เป็นหน้าปกน้องตัวเนี้ย เล่มหกมั้งที่มันหายากๆอ่ะที่แบบ ขายกันเล่มเล่มละห้าร้อยหกร้อยอ่ะ อันนี้เป็นด้านนอกนะ ปึ๊บ อันนี้เป็นลายแบบเหมือนมาจากหน้าปกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่น่าใช่ แต่ว่าเป็นตัวละครนี่แหละที่มารินแต่งใช่ไหม ก็เรื่องนี้ก็จบแล้วสิบห้าเล่มใช่ไหมครับ ส่วนบล็อกมันก็จะเป็นแบบ บล็อก มันๆเป็นบล็อกแบบเปิดปึ๊บเปิดว้าว โอ้โหสวยเลยนะเนี่ย ของจริงเขาสวยทุกคนของจริงเขาสวยอ่ะ อันนี้เนี่ยเป็นโป๊สโป๊สพิเศษหรือเปล่าที่มันมีลายเซ็นนะเออเฉพาะรอบพีนะ แบบไปซื้องานหนังสือก็ไม่ได้นะเนี่ยแล้วแกะออกยังไงวะเนี่ยหรือเขาไม่ให้เราแกะวะทุกคน ข้าจะไม่ให้เราแกะ หรือหรือยังไงวะเอ้ยอ๋อมันอันนี้ได้ ผมไม่แกะดีกว่าเนาะเดี๋ยวโอ้มันมีอันนี้ติดมาด้วยเขาเรียกว่าอะไร มีกาวมีกาวติดมาผมไม่แกะออกแล้วกันนะผม ให้ทุกคนดูอ่ะ นี่นะมันสะท้อนแสงวิ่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 งนะเป็นการ์ดแบบ ลายเซ็นนะ เป็นการ์ดลายเซ็นครับ ไปใส่กลับคืนไป แล้วก็ นี่ให้ดูลายนะ มีลายแบบ ระหว่างการไปคอสเพย์นะ โอ้แล้วมันกว้างมากเลย ทำไงเนี่ยโอ้ อันนี้ให้ดูอู้ มันจะดีหรือเปล่าเนี่ยมันจะบินหรือเปล่า YouTube นะครับ เปิดแป๊บเดียวแล้วกันนะปิดแล้ว แล้วก็มีหน้านี้นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว มีหน้านี้ นะครับนี่ สวยอะสวยเลยอะสวยเลยทำดีนะ มีหน้านี้ด้วยอ่าเป็นหน้ามารินนะ หน้ามารินเล่นน้ำอะไรเงี้ยเออมีน้ำสาดมา ในบล็อกนี่มันก็จะมีแบบเส้นๆด้วยนะครับเอาไว้ดึงหนังสือออกมาอ่านเนาะ ปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นตัวเล่มธรรมดานะครับก็เขาก็จะมีเล่มธรรมดามาให้เนาะใครที่ซื้อบล็อกก็ไม่ต้องไปซื้อเล่มสิบห้านะเออมันมีอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นโปสการ์ดคอลเลกชันนะครับ น่าจะเป็นโปสการ์ดหน้าปก ตั้งแต่เล่มแรกๆเลย สิบห้าใบมั้งใช่ไหม ปึ๊บนะต้องกรีดนะ ปึ๊บปึ๊บ มันเป็นโปสการ์ดหน้าปกอ่ะทุกคน นี่ ก็คือมันก็คือลายหน้าปกอ่ะ แค่มันไม่มีไม่มีตัวอักษร แต่ก็สวยดีครับ ใครเอาไปเก็บสะสมก็น่าจะฟินๆกันไป สิบห้าใบ กับอีกหนึ่งก็เป็นสิบหกใช่ไหม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ในการตัดสินใจซื้อบ็อกหนุ่มเย็บผ้าของทุกคนนะครับ